สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรีนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลขเด่นนะครับ หรือว่าเลขวิ่งนะครับ หรือว่าเลขเด่นเลขวิ่งนะครับสองตัวไม่ปักหลักนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรเก่านะครับของงวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับ ในสูตรเลขเด่นนะครับ ก็จะมีอยู่สามสูตรนะครับ ของงวดที่แล้วที่ลงไว้ แต่ผลปรากฏว่าอีกสองสูตรผิดนะครับ สูตรนี้เข้ามานะครับ ผลรางวัลที่ออก หก สี่ สอง สูตรนี้เข้ามานะครับที่เลขสองนะครับ สถิติของสูตรนี้นะครับ งวดแรกที่ลงก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ สถิติย้อนหลังกลับไปก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า งวดนะครับ งวดนี้งวดที่สิบนะครับ เราจะมาตามต่อนะครับ ส่วนอีกสองสูตรที่ผิดนะครับ ผมมาดูแล้วนะครับ ก็เห็นว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเป็นตัวเลขที่ชนกับสูตรหลักนะครับ ก็เลยคิดว่างวดนี้ลองมา เอามาตามดูอีกสักครั้งนะครับ สักรอบนะครับ กับสองสูตรที่ผิดนะครับ เพราะว่าได้ตัวเลขที่ไปตรงกับสูตร สูตรหลักนะครับ ก็ลองดูนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรนี้นะครับ เด่นบนสองตัวนะครับ สถิติงวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก ศูนย์หกแปด นะครับ สองตัวนะครับ ห้ากับหกนะครับ เข้ามายังไม่หลุดนะครับ ยังไม่หลุดงวดแรกที่ลงก็คืองวดที่ผ่านมานะครับ ก็ยังเดินต่อเดี๋ยวงวดนี้เรามาตามดูนะครับ ตามต่อว่า จะเป็นยังไงนะครับ ของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้ ก็จะเป็นนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับ สิบสี่มาบวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปด เป็นสามสิบนะครับ ได้เลขศูนย์ ได้เลขศูนย์นะครับ เพิ่มหนึ่งแต้มนะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับสิบหกนะครับได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ คอคอ หกห้า เรามารอลุ้นนะครับว่าสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับเป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับ ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับสูตรนี้สูตรที่เข้ามานะครับ ส่วนสองสูตรที่ผิดนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้ ได้ศูนย์กับแปดนะครับผลรางวัลที่ออก หกสี่สอง ผิดนะครับสูตรนี้ผิด แต่งวดนี้นะครับดูแล้วว่า คำนวณได้แล้วมันได้ตัวเลขที่ตรงกับสูตรหลักนะครับก็ลองมาพิจารณาดูนะครับ ของงวดนี้เอาเมื่อกี้ลืมบอกสูตรนะครับ สูตรที่เข้านะครับสูตรที่เข้า สี่ตำแหน่งนี้นะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง สามตำแหน่งนะครับแล้วก็มาบวกด้วย หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ ของสูตรที่เข้านะครับ สูตรที่ผิดนะครับ เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกหนึ่งห้าเก้านะครับเข้ามา แต่งวดแรกที่ลงก็คืองวดวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผิดนะครับได้แปดกับศูนย์เรามาดูงวดนี้นะครับลองดู ของงวดนี้นะครับตำแหน่งนะครับของสูตรที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักสิบล่างนะครับตัวแรก หลักสิบล่างงวดนี้ก็คือเลขศูนย์นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับเลขหน้าคอสองหลักหน่วยก็คือเลขแปด หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์ บวกกันแล้วได้เลขแปดนะครับได้ตัวเดิมนะครับ สูตรนี้เพิ่มสองนะครับ ได้เลขศูนย์นะครับ ได้แปดกับศูนย์ตัวเดิมนะครับ สิบหก พค หกห้า จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ หรือว่าจะผิดต่อนะครับสูตรนี้ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ สถิติก็ตามนี้นะครับ สูตรนี้ สูตรที่สามนะครับที่ลงเหมือนกันงวดที่แล้วก็หลุดนะครับ สูตรนี้งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกสองสามห้านะครับ เข้ามาพองวดแรกที่ลงก็หลุดนะครับสองพฤษภาคมงวดที่ผ่านมา หก สี่ สองนะครับ งวดที่แล้วผมก็ให้เด่นไปที่เลขหนึ่งนะครับแต่ว่าหนึ่งไม่มานะครับงวดที่แล้ว ก็หลุดไปนะครับ ผิดนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะครับบวกกัน หลักแสนก็คือเลขหกหลักพันก็คือเลขห้า ตัวทีหลักหมื่นนะครับเลขห้าหลักพันคือเลขแปด แล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สอง เลขห้านะครับห้าหนึ่งแปดนะครับเลขห้า บวกกันนะครับหกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกแปด เป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ สูตรนี้เพิ่มสองแต้มนะครับบวกสอง ได้เลขหกนะครับ เก้าเพิ่มสองเป็นสิบเอ็ดนะครับสี่เพิ่มสอง เป็นหกนะครับ สิบหก คคหกห้านะครับ จะเดินต่อไหมจะผิดต่อหรือว่าจะกลับมาเดินต่อนะครับ สูตรนี้ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ อันนี้นะครับของงวดที่แล้วที่ลงให้ดูนะครับแต่ว่าสองสูตรผิดนะครับ เข้ามาที่สูตรเดียวคือสูตรนี้นะครับสามสูตรนี้นะครับแปดศูนย์หนึ่งสองเก้าหนึ่งนะครับของงวดที่แล้วนะครับ ของงวดที่แล้วหลุดสองสูตรนะครับ ถ้าย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปนี่บางงวดเข้ามาครบสามตัวนะครับบางงวดก็สองตัวนะครับแต่เสียดายนะครับงวดที่แล้วหลุดนะครับหลุด ถ้างวดนี้นะครับ ทำไมถึงเอามาให้ดูเพราะเพราะว่าสองสูตรนี้นะครับสองสูตรที่หลุดนะครับสองสูตรที่หลุด เลขแปดนะครับเลขแปดกับเลขศูนย์นะครับก็เด่นนะครับเลขแปดในหลัก ในหลักหน่วยนะครับในหลักหน่วยเลขแปดนะครับก็เด่น แล้วก็ เลขสี่นะครับเลขสี่ก็เด่นนะครับในสูตรหลักงวดนี้นะครับ คิดว่าโอกาสนะครับความน่าจะเป็นนะครับก็คิดว่า อาจจะกลับมาอีกนะครับหรือใครคิดว่าไม่ใช่ก็ดูไปผ่านๆนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่หนึ่งสูตรที่เข้านะครับ ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับสูตรที่สอง ได้แปดกับศูนย์นะครับ สูตรที่สามได้ สี่กับหกนะครับ ถ้าจะเอาตัวชนก็จะเป็นเลขศูนย์นะครับ สามสูตร ตัวชนชนสองสูตรก็จะเป็นเลขศูนย์ แต่ตัวที่เด่นนะครับ ผมว่ามีโอกาสนะครับความน่าจะเป็นก็จะ หนึ่งแปดหนึ่งสี่นะครับเลขสี่เลขแปดเด่นที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้ ถ้าจับคู่ดูนะครับจับคู่ จับคู่ ถ้าส่วนตัวก็ชอบหนึ่งแปดหนึ่งสี่นะครับ หรือจะศูนย์แปดนะครับ ศูนย์แปดแปดศูนย์นะครับก็ลองดูนะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์หก ครับ หนึ่งแปดนะครับหนึ่งศูนย์เอาไหม คิดว่า คงไม่มาอีกนะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งหกนะครับ ก็ไปสลับตำแหน่งเอานะครับ คิดว่าความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็น สองตัวนะครับสองตัวบนจากสูตรเลขเด่นนะครับ สองตัวบนจากสูตรเลขเด่นนะครับ สิบหกนะครับพอคอนะครับ หกห้าจะมีมาหรือเปล่านะครับ ในชุดเลขเด่นบนนะครับ เดี๋ยวไปดูชุดสรุปอีกทีนึงนะครับใกล้ๆก็ลองพิจารณาดูนะครับส่วนคู่หนึ่งแปดนี่มีหลายสูตรนะครับที่เข้าหนึ่งแปดนะครับ ส่วนตัวก็ชอบหนึ่งแปด หนึ่งสี่นะครับงวดนี้หนึ่งหกอย่างนี้นะครับชอบเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเลขหนึ่งหลักสิบนะครับจะมาไหม เดี๋ยว ก็ลองพิจารณาดูนะครับเป็นความ เชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็คิดคำนวณไปตามสูตรนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ